เจอศึกหนัก “ธนันท์ชัย” นักมวยสากลไทยแชมป์เอเชีย 2 สถาบันเตรียมชิงแชมป์โลก WBA ตุลาคมนี้ ธนันท์ชัย จรูญภักดิ์นักมวยสากลชาวไทยกำลังโรดได้ชิงแชมป์โลก WBA หลังครองแชมป์เอเชีย 2 สถาบัน วันที่ 22 สิงหาคม 2567 ความเคลื่อนไหววงการมวยสากลไทยเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากที่ธนันท์ชัย จรูญภักดิ์นักมวยสากลชาวไทยผงาดเป็นเจ้าของแชมป์ WBC เอเชียและ WBO เอเชียแปซิฟิกได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้ เสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เจ้าของค่ายนครหลวงโปรมันได้พยายามจะประสานภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อชิงแชมป์โลกให้ได้ในเร็วๆนี้หลัดงอจากโชว์ฟอร์มกระหึ่มถึงประเทศญี่ปุ่นด้วยการชนะคะแนนเสียงข้างมากเคนโตะฮาทานากะคว้าแชมป์ WBO เอเชียแปซิฟิกมาได้ซึ่งก็มีหลายโปรโมเตอร์จากญี่ปุ่นหวังจะขอติดต่อเช่นกัน ล่าสุดยืนยันแล้วว่าธนันท์ชัยจะได้ชิงแชมป์โลก WBA รุ่น 112 ปอนด์กับเซอิโกยูริอากุอิวันที่ 13 ตุลาคมนี้ถึงประเทศญี่ปุ่น